ขนาดเล็กๆลงในร่างกายนะคะแต่กระนั้นการคิดค้นพัฒนาทางการแพทย์ที่คาดว่าน่าจะก้าวหน้าเป็นพิเศษมีอยู่2สาขานั้นก็คือวิทยาภูมิคุ้มกันคือการศึกษาว่าร่างกายสร้างระบบภูมิคุ้มกันตนเองได้อย่างไรนะคะแล้วก็พันธุกรรมศาสตร์ก็คือความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนั้นก็คือการพัฒนาสารต่อต้านแบบโคลนนิ่งเดี่ยวนะคะซึ่งเป็นสารที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายผลิตขึ้นมานะคะอย่างเจาะจง ใช้วินิจฉัยและก็บำบัดเฉพาะโรคนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีวัคซีนป้องกันโรคไขข้ออักเสบโรคเริมหรือแม้กระทั่งโรคมะเร็งบางชนิดนะคะยาบางอย่างนะคะอย่างเช่นไซโคลสปอรินซึ่งกดภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยให้การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะโดยไม่ถึงกับยับยั้งระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยซะทีเดียวนะคะปัจจุบันนี้มีการใช้วิธีการทางพันธุวิศวกรรมนะคะเพื่อกระตุ้นแบคทีเรียที่ให้สังเคราะห์ฮอร์โมนของมนุษย์อย่างเช่นอินซูลินและก็ฮอร์โมนเพื่อการเติบโตในอนาคตแพทย์อาจสามารถทำหน่วยพันธุกรรมที่ปกติไปสับเปลี่ยนแทนที่หน่วยพันธุกรรมที่ทำให้เม็ดเลือดแดงผิดปกติและก็ที่ทำให้เกิดโรคโลหิตจางได้นะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะสื่อมวลชนมักประโคมข่าวเป็นครั้งคราวว่ามีการค้นพบยาวิเศษที่ชะลอความแก่หรือว่ารักษาโรคร้ายบางโรคได้อย่างเช่นสารไทโมซีนซึ่งว่ากันว่าจะช่วยให้คนมีอายุยืนถึง150 ปีนั้นแต่แล้วก็มักลงเอยด้วยความผิดหวังนะคะอย่างไรก็ดีนะคะการค้นพบที่สำคัญมากมายเกิดขึ้นจากความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่านั้นก็คือการทดลองที่ไร้ผลในวันนี้อาจนำไปสู่การค้นพบที่ทรงคุณค่าในวันข้างหน้าก็ได้นะคะเคล็ดลับง่ายๆนะคะในการที่อยากจะมีอายุยืนและก็สุขภาพดีนั้นอยากจะอายุยืนถึง150 ปีทานพืชผักผลไม้เป็นประจำนะคะจะทำให้สุขภาพแข็งแรงอยากอายุยืนถึง150 ปีนะคะไม่ต้องรออนาคตนะคะเริ่มตั้งแต่ปัจจุบันนี้ทานพืชผักผลไม้ให้ได้ทุกมื้อนะคะแล้วก็ทานเป็นประจำนะคะสุขภาพของท่านจะแข็งแรงท่านก็จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะทานพืชผักผลไม้ทานเนื้อสัตว์แต่น้อยนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกในการที่จะหาพืชผักผลไม้มาทานนะคะก็ลองรับประทานเอนไซม์สำเร็จรูปจากบริษัทไบโอออกซี่จำกัดนะคะเอนไซม์จากมะรุมแล้วก็เอนไซม์จากพืชผักผลไม้รวมถึง54ชนิดนะคะจากบริษัท